มิจฉาชีพทุกรูปแบบที่มาทางออนไลน์ เรารับมือกันพอหรือไม่ประการใด เมื่อวานนี้ เป็นพระกรุณานะครับ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาพระองค์ท่านทรงทำคลิปเตือนภัยโดนมิจฉาชีพหลอกว่าตกเป็นเหยื่อแล้วต้องทำยังไง ทีแรกผมเห็นก็ตกใจอุ้ย คลิปแรก นึกว่าใครมามิจฉาชีพมาหลอกลวงพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะ คือคลิป มีการเผยแพร่ผ่านแฟนเพจ To be Number One Channel
To be number one channel ค่ะ
คลิปหนึ่งเนี่ยเป็นคลิปที่องค์ท่านเข้าแจ้งความ ว่าโดนหลอกสูญเงินไป5 ล้าน เป็นการจำลองการถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก
รับเลยนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ติดต่อจากธนาคารกสิกรไทยสาขาเมืองเชียงใหม่ค่ะ ทางธนาคารได้รับแจ้งประสานงานจากทางเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะ ว่ามีบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 11223456 ชื่อบัญชีคุณกันดาแสนดีค่ะ ว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดและคดีฟอกเงิน
อุ้ย อุ้ยตาย
ขอยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีธนาคารดังกล่าวหรือไม่คะ
ไม่ได้เป็นซะหน่อยไม่เคยมีบัญชีที่นั่นเลยในอันที่จริง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะรบกวนขอให้ติดต่อพูดคุยกับทางเจ้าที่ตำรวจทางเจ้าที่จะโอนสายให้ค่ะ
ครับผมพันตำรวจโทวรพลโสพงศ์นะครับสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ครับคุณการดาครับคือทางเราเนี่ยได้ทำการจับกุมกระบวนการยาเสพติดรายใหญ่พบว่ามีบัญชีของคุณนะครับและมีบัตร ATM ปรากฏด้วยครับผม
ไม่เคยมีเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางผมรบกวนขอให้แอดไลน์สภ.มาหน่อยนะครับคุณการดาเพิ่มเพื่อนมาหรือยังครับ
เพิ่มแล้วค่ะเพิ่มแล้วอืม
อันนี้เป็นข้อมูลของที่ทางเราได้จับกุมมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมทางเราเนี่ยออกหมายจับคุณการดาไปแล้วนะครับเพราะว่าทางเราเนี่ย
อุ้ยตาย จะมาจับได้ไงยังไม่ได้ไปเชียงใหม่เลย
มันไม่ได้แล้วครับ
บัญชีบัญเชอก็ไม่เคยมีเลย
คือถ้าคุณการดายืนยันว่าไม่เคยมีบัญชีเนี่ยคุณต้องมาสอบปากคำที่สภ.ครับ
อุ้ยตายละส่งตั๋วเครื่องบินมาสิคะ
ไม่ได้หรอกครับทางเราเนี่ยไม่มีงบ
ไม่ได้เหรอไม่มีงบโอ้
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่ามีขั้นตอนที่สามารถตรวจสอบให้ได้ครับก็คือโอนเงินมาถ้าตรวจสอบแล้วคุณไม่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าเราจะโอนเงินคืนให้ครับ
เหรอ แล้วต้องโอนเท่าไหร่ล่ะคะ
คุณมีเท่าไหร่โอนมาให้หมดเลยครับเพราะว่า
โอนให้หมดเลย
โอนทั้งหมดครับเพราะว่าเราต้องมาตรวจสอบเส้นทางการเงินถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องจริงเนี่ยคุณไม่มีเหตุจำเป็นต้องมาปิดบังอยู่แล้วครับ
โอเคงั้นก็ได้แล้วช่วยด้วยแหละเพราะเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยแต่เราบริสุทธิ์ใจนะคะ
ถ้าคุณโอนมา เราจะประกาศหมายจับนี้ไปทันทีเลยนะครับ
งั้นเหรอโอนเงินไปแล้วฉีกหมายจับทิ้งเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวดิฉันโอนเงินให้หมดธนาคารเลยค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวขอตรวจสอบสักครู่นะครับทางเราจะติดต่อกลับไปครับ
ครับอันนี้ก็
ว้า
ไม่สามารถที่จะเอาเงินคืนได้แล้วเพราะคนร้ายก็จะเอาเงินออกไปนอกประเทศครับ
โอนไปแล้ว
ก็จะเป็นการจำลองเหตุการณ์นี่พระองค์ท่านมีเมตตา
เงินหายหมด โอนเงินไปตั้ง
เตือนประชาชนแบบนี้คือจะมีเอกสารปลอมเป็นหมายศาลก็ปลอมที่ขึ้นมาเห็นไหม
ใช่ค่ะหมายจับก็ปลอมค่ะ
ภาพในเหตุการณ์เนี่ยจับกุมแล้วมีหลักฐานว่ามันเกี่ยวกับคุณยังไง
ฟอกเงินนะยาเสพติดนะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นการหลอกให้โอนเงินมาในรูปแบบการทำงานเสริมออนไลน์พยายามจะให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินทำธุรกิจในด่านต่างๆเคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูน้องมุกนะคะ เป็นเน็ตไอดอลตัวแทนของบริษัทมาคืองานของทางเราอะค่ะ
อืม
มันจะเป็นงานกดให้ support สนับสนุนตัวเน็ตไอดอลนะคะพี่
อ๋อ
รอบทดลองเนี่ยหนูให้ค่าตอบแทนพี่30 บาทเลยถ้าพี่ทำสำเร็จ
หนูส่งลิงก์มาสิคะนั่นสนับสนุน
ครับ
รักนะคะจุ๊บจุ๊บ
ทำเสร็จแล้วแคปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ
ส่งไปแล้ว
งานตัวนี้อาจจะมีข้อจำกัดนิดหน่อยคืออาจจะได้เงินไม่ค่อยเยอะน้องมุกอะมีงานอื่นเสนอให้คุณพี่
อืม
เป็นงานที่ให้ผลตอบแทนประมาณ 10-20% ของเงินลงทุนเลยค่ะพี่ให้พี่เข้าไปสมัครก่อนนะคะ
แล้ว
สมัครแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้ส่งแพ็กเกจการลงทุนให้นะคะพี่
นั่น
แพ็กเกจแรกนะคะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทค่ะพี่
ธุรกิจอะไรคะเนี่ย
ค่ะลักษณะคล้ายเทรดหุ้นนะคะเป็นของต่างประเทศ
อ๋อ โอเคโอนแล้วนะคะ
โบนัสขึ้นแล้วค่ะพี่ 1,200 บาทเร็วมากเลย 1,200 บาทเร็วมากเลย
อืม
แต่ว่าพี่ยังถอนไม่ได้พี่ต้องทำให้ครบตามแพ็กเกจครบทั้ง4ครั้งแล้วพี่ก็จะได้เงินคืนทั้งหมดเลยที่พี่ลงมาด้วยพร้อมกับโบนัส
ทำไปเลย
ที่สองจำนวนเงิน 2,000 บาทนะคะ
ค่ะค่ะค่ะโอนไปแล้วนะคะ
ค่ะโอนเข้ามาได้ต่อไป 4,000 บาทค่ะพี่แค่เสร็จภารกิจแล้วค่ะอีกนิดเดียวแค่เสร็จภารกิจแล้วค่ะอีกนิดเดียว
อ๋อโอเคได้เสร็จก็ไปเลย4,000 บาท
ตอนนี้แป๊บเดียวได้เงิน 1,800 บาทแล้ว
โอเคงั้นรีบเลยภารกิจที่สี่
8,000 บาทค่ะยอดสุดท้ายค่ะ
8,000 บาทนั่นโอนให้แล้วนะคะ
โบนัสสุทธิตอนนี้ 19,300 บาทค่ะพี่
โอ้ดีจังดีจัง
ค่ะ ตอนนี้แต่ว่ายังไม่สามารถถอนเงินได้อะค่ะ
ทำไมล่ะ
สลิปสุดท้ายพี่ไม่ได้บันทึกมาว่าเป็นการสิ้นสุดภารกิจนะคะพี่
อ้าว
ระบบมันก็เลยเข้ามาระบบไม่ได้พี่ต้องโอนแก้ไขมาใหม่ค่ะยอดสุดท้ายค่ะ 8,000 บาท
อ๋อยอดสุดท้ายแล้วไอ้ที่8,000ที่โอนไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวทางเราจะคืนให้หมดทุกยอดเลยค่ะมันจะอยู่ในระบบนั่นแหละค่ะ
อีกโอนเงินโอนไปเลย
ยอดมาแล้วค่ะตอนนี้ระบบไม่มีปัญหาแล้วนะคะแต่มีค่าธรรมเนียมในการถอนเงินออก
มีอีกอุ้ยมีอีกเหรอมี
ใช่ค่ะถ้างั้นมันไม่สามารถถอนเงินได้ค่ะเพราะมันเป็นการเทรดต่างประเทศนะคะ
มีเท่าไหร่ล่ะ
10,000 บาทค่ะ
10,000 บาทเกือบจะเท่าคอมมิชชั่นเลยนะคะเกือบจะเท่าคอมมิชชั่นเลยนะคะเอาโอนไปเลยเอาไหนไหนก็ไหนไหนแล้วเอาโอนไปเลย10,000 บาท
ค่ะโอนเข้ามาเลยค่ะ
หลังจากโอนทุกอย่างก็จะตัดสายทิ้งแล้วก็เอาเงินหนีไปครับ
หายไปเลย
เป็นมิจฉาชีพลักษณะ
โอเค เงินบ๊ายบาย
เข้ามาทำยอดอย่าง1 2 3 ก่อนจะทำต้องโอนเข้ามาก่อนโอนเข้ามาก่อนแล้วก็บอกโอ้ได้เท่านั้นเท่านี้แล้ว
ภารกิจค่ะ
ถึงเวลาให้ถอนไม่ได้
ค่ะ
ต้องโอนมาอีก
ใช่ถ้าจะถอนต้องโอนมาอีก
ก็จะหลอกเป็นขั้นๆนี่วงท่านจำลองเหตุการณ์
ค่ะ
แม้กระทั่งกรณีโดนแบล็กเมลหลอกเป็นโมเดลลิ่ง
อ้างว่าจะเอาไป casting นักแสดงต้องส่งภาพมาให้ดูก่อน
ขออนุญาต
ค่ะน้องกันดาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
พอดีพี่จะ casting น้องไปเป็นนักแสดงน้องโอเคไหมคะ
สนใจสิ
ทักแชทพี่มาหน่อยนะคะน้อง
อืม
พี่รบกวนน้องกันดาเนี่ยถ่ายรูปตัวเต็มไหมพี่หน่อยนะครับสักรูปหนึ่ง
โอเคถ่ายแล้วนะคะ ส่งไปแล้ว
พี่ request อีกนิดนึงนะคะขอเป็นแบบใส่บิกินี่หรือว่าใส่ชุดจะดูลายสักหรือว่าพวกแผลเป็นตำหนิพวกนี้ค่ะพอดีหัวหน้าพี่เนี่ยแก
โอ้
strict มากเลย
ให้ถอดทั้งหมดเลยไหมให้ถอดทั้งหมดเลยไหม
ค่ะ ถอดหมดเลยก็จะดีค่ะเพราะว่าทางเราเนี่ยต้องการนางแบบที่ใจถึงนะคะ
เนี่ย อืม เดี๋ยวส่งไปเลย ส่งไปเลยนะคะ
ชอบมากเลยอะค่ะแต่จะอยากได้แบบที่ดูว่าบิวนิวเลตอาประมาณนี้
เหรอ โอ้เรทอา เรทอาไม่เอาอ่ะไม่รู้มันเขิน
ถ้าน้องไม่ส่งมาเนี่ยพี่ไม่รับรองนะคะว่ารูปที่น้องส่งมาทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่โผล่ในเน็ตนะคะ
อะไรไงอย่างนั้นได้ไง
น้องถ้า คุณน้องไม่ทำตามที่พี่บอกเนี่ยรับรองนะคะอนาคตน้องจบแน่นอนค่ะ
ไม่บาปกรรมไปหน่อยเหรอคะคุณพี่
ไม่ต้องห่วงค่ะน้องไม่ใช่คนแรกของพี่ค่ะ
นั่นเหรอ
น้องอยากจะจบเรื่องนี้ไหมล่ะคะโอนมาให้พี่ค่ะ 50,000 บาทเดี๋ยวพี่จะส่งเลขบัญชีไปให้รับรองค่ะพี่จะไม่ไปเผยแพร่ที่ไหนนะคะ
จะรู้ได้ไงว่าจะจบอ่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่คำไหนคำนั้นตลอด
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่คำไหนคำนั้นล่ะ โอนไปแล้วนะคะแล้วก็จบแล้วนะเรื่องนี้
แต่พี่ว่ามันรู้สึกว่าพี่ไม่พอค่ะพี่ขออีก 100,000แล้วกัน
ไม่พอ โอ้ขออีกแสนเหรอ
ค่ะโอนบัญชีเดิมเลยค่ะ
อ้าวโอนไปอีก100,000
พี่ดูแล้วเนี่ยน้องก็ยังใจกล้าอยู่นะคะพี่ขออีก200,000ค่ะ
200,000 ไม่มีอ่ะ
นี่
ไม่มีก็เตรียมตัว
ท่านผู้ชมนี่ยกเป็นตัวอย่าง ลักษณะคือหลอกว่าเป็นโมเดลลิ่งให้ส่งภาพมา
ค่ะ ค่ะ
ที่มิจฉาชีพได้ก่อกรรมทำเข็ญ กับเยาวชนจำนวนมากพระองค์ท่านจำลองเหตุการณ์ลักษณะนี้ให้เข้าใจง่ายๆ ท่านผู้ชม ถึงเวลาไอ้ส่งรูปว่าวิวมาแล้วก็จะลึกขึ้นลึกขึ้น
อืม ค่ะ
พอหลวมตัวส่งไปทีนี้ เดี๋ยวจะเผยแพร่นะ
จะเอาไปแบล็กเมลค่ะ
แบล็กเมลส่งเงินมาจะได้ทำลายจะได้ลบและส่งไม่รู้จักจบ ท่านผู้ชม เราจะเห็นเนี่ยอย่างน้อยพระองค์ท่านจำลองเหตุการณ์3รูปแบบจริงๆยังมีอีกหลายรูปแบบ เนี่ย เตือนกันจริงๆผมเชื่อว่าจะสื่อสารถึงประชาชนได้เข้าใจกันมากขึ้นว่ามิจฉาชีพอย่างไร